วันนี้ผมจะมารีวิวอีสนักเต้นแห่งความโศก แต่ก่อนจะไปดูเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลยคำเตือนคลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงไว้ดูสบายๆ ไม่มีสาระใครอายุยังไม่ถึงอสุจิเข้ารังไข่ ควรใช้จักรยานการรับชม เดี๋ยวเราจะอ่านคำบรรยายก่อนนะครับอีสนักเต้นแห่งความโศกอีสเกิดมาในโลกที่มีความโศกเศร้าอยู่ท่วมท้นปลอบมนุษย์ด้วยการเต้นแห่งความโศก และการสวดภาวนา สร้าง damage มหาศาลต่อไร้คุณสมบัติ วงเล็บโจมตีทุกทิศทาง มาดูร่างเวล10ของมันกัน นี่นะครับผมอีสหญิงแห่งความเศร้าโศก นักเต้นที่สวดภาวนาต่อเทพเจ้าในโลกแห่งความตาย และการทำลายล้าง การเต้นปลุกชีพของเธอสามารถสร้าง damage โจมตีทุกทิศทางมหาศาลต่อไร้คุณสมบัติมือสังหารยักษ์ ซึ่งเราจะมารีวิวร่างแรกของมันที่กรีซนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ไปดูกันเลยครับ โดยราคาจะอยู่ที่ 3,150 นะครับผมก็รอจนกว่าจะซื้อได้นะ ซึ่งนี่คือคุณสมบัติของร่างแรกนะครับแต่โจมตีตัวธาตุไม่มี โดยมีเอฟเฟกเป็นอันนี้นะครับ แล้วก็มีความสามารถประมาณนี้เลย เดี๋ยวลองดูเลยครับ นี่ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะหูโคตรเท่ ผมว่าแล้วว่าทำไมมีแต่คนอยากได้ตัวแพ็กตาฟ้านะครับผม โจมตีก็ดูจะไวนะครับผมนะ เคลื่อนที่ก็ดูจะไวนะครับผมเดี๋ยวผมมาอีกตัวหนึ่งนะ แล้วก็ซื้อได้เรื่อยๆเลยนะครับผม ค่อนข้าง cooldown ไวเลยนะ นี่ระบำคู่นะครับผม นี่นี่นี่ แล้ว damage ก็ค่อนข้างแรงเลยนะครับผม แล้วแถมยังได้เรื่อยๆด้วยนะ โดยรวมแค่ร่างแรกก็ดีแล้วอะครับ เดี๋ยวไปดูร่างที่ 2 ของมันกัน โดยเราจะมารีวิวกันต่อที่อิตาลีนะครับผมไปเลยครับ ตอนนี้ผมก็อัพไปจน5แล้วนะครับผม ตอนนี้ก็สามารถที่จะซื้อได้แล้วอัดจัดไปเลยครับผมเพื่อจัดการฮิปโปกับหมูเด้งเนี่ยนะครับ ว้าว โอ้โห ดูมีแบบลายอักขระมากขึ้นนะครับผม ดูเท่มากกว่าเดิมเยอะเลยนะ โอ้โห โคตรเท่เลยเว้ย แล้วก็ดูเหมือนว่า damage น่าจะแรงขึ้น แล้วก็อาจจะมีดีอะไรเพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดู damage ตอนมันโจมตีป้อมกันนะครับผมป้าบป้าบป้าบ3ทีเกือบ 3,000 นะครับผมค่อนข้างแรงอยู่นะครับผมแต่ว่าโจมตีถี่ด้วยเนาะแถมยังเป็น AOE อีกก็คือคุ้มเลยอะครับอันเนี้ยขอดูความสามารถของมันหน่อยนะครับ โอ้โห เยอะขนาดนี้เลยเหรอ สุดยอดไปเลย แล้วก็เรียบร้อยนะครับผมบ้านระเบิดไปนะ มาถึงช่วงสรุปตัวละครแล้วนะครับผมสรุปตัวละครตัวนี้นะครับ ดีครับดีจริงๆ เต็ม 10 เนี่ย ผมให้ประมาณ 8 คือข้อดีของมันอ่ะคือวิ่งไวโจมตีถี่แล้วก็ damage ระดับปานกลางนะ แต่ข้อเสียของมันคือราคาแพงไปนิดนึง แต่โดยรวมคือดีเลยครับ ใครมีตัวนี้นะผมแนะนำเลยครับ ให้ใช้มันเอามาผ่านด่านได้ง่าย แล้วก็สะดวกมากครับ แต่สำหรับคลิปในวันนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ